รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
โอ้แต่ทางดักอยู่ เป็นเขาอยู่อยู่บ่เดียวเลยนะดักอยู่
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสู้บูสู้คนนะครับเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี สู้บูทุกคนนะครับนี่พามา เที่ยวของเสี่ยกวางนะครับนะนี่มากับคุณไก่ Channel นะครับ ฝากช่องนะครับเนี่ย บรรยากาศชมวิวสวยๆกินๆยามมื้อแลงนะครับเนาะ ซื้อเนื้อซื้อหมูย่างกินนะครับนะ รออีกนิดหน่อยครับไปเดี๋ยวค่อยไปกินน้ำกันนะครับเขาห้องรถพี่น้องเดี๋ยวพาเขาไปเบิ้งทางในนะครับนะบรรยากาศ ที่แบบ เย็นๆนิดหน่อยนะครับเนาะ นี่แห่พร้อมตัวเนี่ยบอส ขังริมน้ำหนองน้ำ อ้อแห่อย่างไงมันงูสิงว่ะเตะร้ายไหม อ๋อ เสียกวางครับ โอ้ป่าไม่พอได้บ้านอยู่ตัวเนี่ย โอ้ มึงไปเลย โอ้นี่บ่องหาอยู่หากินบ่องอยู่บ่องเซานะครับนะ อ่าบ้านพักนะครับ พักกำลังใจหน่อยๆเอ้าเฮ็ดหยังน้อน่ะ ฮะ
เนี่ย
ยังน่ะ
ไม่มี
แล้ววิถีชีวิตลูกอีสานบ้านเฮานะครับ โอ้ถือข้าวโพดเขาเด้อเนี่ย มันข้าวโพดวะผักบุ้งมันปลูกผักปลูกมีไว้กินตัวนี้
ข้าวโพดบ้าบ่อย่างนี่เปียเลย
นี่เปียสิข้าวโพดไหมข้าวโพดแหล่ไหม
ไปหุ่นท่าน้ำที่สี่หุ่น หุ่นท่าอยู่
ผักบุ้งงามๆผัดกินแซ่บๆหอมๆโถพี่ซีเห็ดบังไฟด้วยเนี่ย เห็ดบังไฟอย่างดีเนี่ยพอดีเลยเขาก็บังไฟอ่ะ ไปไปเบิ้ง เส้นนี่เห็ดอย่างน้อเนาะ
แต่ว่ามาเอาแต่เรานี่ เอาไปแม่แม่บุงี้แม่
ไหน
ซื้อหมูซื้อหยังไปซื้อหน้ากงหน้ากากซื้อ
เอามาโหลดซื้อเลย
ซื้อหูหมูมาย่างไหม ตัดตัด ตัดหูกี้มาสินะ ตัดหูข่อยกี้วะ
มีไหมเนี่ย
เอาน้ำมาอีกเนี่ยเบิดแล้ว
มีมีกับจาน เขาขอไปของหาย
เหลืออย่างน้อเนาะ ได้กินง่ายบ่ด้วย
เขาบอกตามอีกนึงเว้ย
ฮะ
โอ้ยเลยไปเอาอีกนึง
โอ้ยน่ะล่ะพอได้น่ะเนาะได้กินให้กินอย่างอื่นแหน่กินแต่บักฮุ่งหลาย กินบักฮุ่งหลายจน ไอ้ <laughs> วิตามินสูงเลยเนี่ย <laughs> ทุกมือเว้ยตำบักหุ่งอะ เอาเนื้อไว้ในเด้อจะ ปานทิ้งเบิดเลย
บ่เคยบอกคนตำบักหุ่งอ่ะ
ฮะ
บ่เห็นบอกคนปอกเปียกบักหุ่งอ่ะ
โอ้ยก็ ให้ท้ายเลยเนาะพระเอกเนาะ
เบิ่งให้แตกอย่างคนบ่เห็นคนบอกฝันบักหุ่งซื่อๆน่ะ
อืม เอาไป
ไปไป ตามตามหุ่งซื่อว่ามาเบิ่งเลย
<laughs> นั่งจักมักจักแวกเดี๋ยวไปเถียงกันสำดังไฟซื้อแนว
ดังไฟ เต่าจักหน่อยบ่เห็นคนกินเหล้าบ่
โอ้ยดังดังดังติดไว้รถ อืม
ในเกม
ติดเตาไว้รถ
โอ้ยแป๊บเดียว
อืม
อีหลี
ไม่เห็นดอก เห็นแต่ว่าเราเรากู มันไม่เห็น
<laughs>
เฮ็ดดังไปมันดังที่
โอ้ยมันหาเชื้อเพลิงเนาะ
โอ้ยเอาตัดเนาะ ฝานเนี่ย
มันบกมันบกกรอบรูปบกกวางมาน่ะหุ้งแบบ
มันเหนียว
มันเหนียวขาด
ใส่น้ำแข็งวะอืมบ่อยากเหนียวอ่ะ
คือจังบัก มันเป็นบักข่อยว่าเป็นบักบอยเด้ แต่ยังปลาสองตัวใส่เป็นซ้ำตีเกลือดิ
<laughs>
โอ้ยมันบ่เข่าเด้อก็หมาย
อืม
ทุกอย่างก็
ได้แล้วครับดังไฟเรียบร้อยนะครับแล้วรอแต่เนื้อนะครับนะกำลังไปซื้ออยู่ส่งมาเร็วไปซื้อนะแป๊บเดียวนะครับนะ หอมๆเลยครับ ทีมงานนะครับ
มึงเอาหรือเปล่า
เอาแล้วแล้ว
ลองก่อน
โอ้ลมเย็นดีครับพี่น้องนี่นะมาแล้วหมูเฮา
ลองไปซื้อนะลอง
นี่ อืม ไปเลย อย่างมักดีๆอย่าง เออย่างสามชั้นกรอบๆหอมๆ กินกับตำบักหุ่งนะครับ อืม <laughs> มักเป๊ปซี่ป่ะพี่
อืมตับเสียไป original
ว่ามักให้มันแบบดับคาว
อืมเดี๋ยวเซฟว่าไปอีกละ
แทนโซดาเนาะมันจะได้หวาน
เอาเลยเอาสูตรตัวเลยเอาเอาสูตรอีสานกลมกล่อมเลย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นออกมาบดยางเข้าไปดอก เอาเครื่องมากวางกวาง กวาง น้ำปลาผมชูรสไอ้รสดีนะ
อ่าให้กลมกล่อมเฮ็ดจัดการเลย
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ ยางเลยเนี่ยไม่ต้องแพ้อย่างอีกแล้วแพ้จักน้อยก็ดีกัน บ่หันวะบ่แพ้วะ
แค่หยังทำนี่กับแห้งแล้วนี่
เออ หมักรถเด้อหมักเลยหมักเลย
เออเอามึงขายซะทำเดี๋ยวกูจัดการ
หมักรถหมักรถเจ้า ผมทายให้ ฝีมือท่านบอมนะครับวันนี้ จันบอมนะครับจันเฮานะจันนี้
เรื่องไม่ใส่พริกนะ เอียงพริก
เออมันเหลือหลายอยู่
ไหน
กำเองเดี๋ยว ทั้งเลยล่ะ
เอาเนี่ยไปแล้วเนาะ หลายเนี่ย
พริกตำเอาปะ
ตำตัวตำเสียบวะ บากตรงนี้เลย รถดีว่ามีบ่
โอ้ซีอิ๊วดำฮังเอ้ยสับโยใส่เลยวะ
รถดีว่ามีบ่
ไม่ได้หายังอยู่ให้กวางหาให้เจ้าบ้านหาเลยวะ ไอ้รสดีไหม อืม ได้เกลือแล้ว
บ้านแม่งห่างเลย
ถ่ายยัง
โอ้ยเอาเขียงไปทุบไหม
โอ้ย
อยู่ซื่อๆ
นั่นละ
เนี่ยเนี่ยมือเนี่ยบียังเสีย
นะ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
ปุยปุยยังเสียเนี่ยเนี่ย
ค่อยๆคุยกันบอกกันดีๆนะ
เปิดได้เว้ยยังเปิดได้เว้ย
เดี๋ยววิ่งนะ
เปิดไว้เดี๋ยวเนาะ
ไปตรง
เอาหน้ามาแน่ไง
ครับ
อืมไฟมันแดงๆร้อนๆจ่วๆแป๊บเดียวตัวนั้น
นี่มึงเปิดเรื่องน้ำโคก
เปิดรถ
ว้าย มันนี่พุ่งเนี่ย
วางแล้ว
มันจีพุ่งเว้ย เอาทุบบ้างไหนนี่แม่
อย่ามันแตก
เอารถดีมาในวุฒ
เพิ่มความหวานนะเอาแบบสีใส่เลย
อุ้ยบ่บ่กินหวาน
สุดกลม
ไปกินน้ำจิ้มนะ ผมก็อีกแล้ว
หนักอย่างรถ
และมาทาน หมูสามชั้นหมักพริกไทย ย่างหอมๆกินกับส้มตำจานไก่ สักน้อยนี่ละ
เนี่ย
เดี๋ยวออกมานะครับ
ถุงถุง โอ้ถุงยากันยุงนี่ว่าห้าม
ถีชีวิตลูอีสานนะครับนะ อืม
บอกบอกเขาเอาทีละอย่างทีละอย่างทัพพีทัพเพอก็บอกมาคนอีก
มือเอา
ตาย
ยุ้มรวดยุ้มรวด
เอา เสียบแผลมือเนี่ย
เพื่อน
ปะโถ มาทานเถอะละ
ตัวผู้ใด
อืม
รอบกุ๊กกันแล้วมั้ยมีคนกินเลย
ตัวคิวสุดท้าย อืม
อันนี้ก็ไปใส่แก้วเข้ามา
รับตัวสับเด้อครับเด้อ
พูดนะรถดีตกอยู่คุณ
เฮ้ย
เนี่ย
เอาน้ำมาใส่หน่อยเปลี่ยน
โอ้คือแดงโลได้แล้วพี่
ใส่ซอสซีอิ๊วดำเลย
ใส่แล้วอันนี้
ใส่แล้วกันแล้วมันก็แดงอยู่
นี่ มาทานเดี๋ยว
เอาน้ำตาลมันเหยาะหน่อยเปลี่ยนมันเข้ม
เรานี่เนี้ยนี่เนี้ย
มันเข้มเลย
บิกีนะ นั่นละโอ้ มาทานครับ ผู้รักษาประตูแขวน วันอาทิตย์เนี่ยเจอกันแท้ซะนะ <laughs> เออวันอาทิตย์เจอกันนะ
พูดถึง เมาเหล้าไปเลย
หอมๆด้วย
ผมก้อมครับ
เยอะ
อืม มักไปสิบห้านาทีครับผม
อืม ย่างรถ
เอาแล้วแต่มัก
<laughs> กรอบ ชิมไปแล้วนะเป็นไง
ยัง
ผมก้อมแค่นั้น
<laughs> กรอบดีด้วยนะ เอาเดี๋ยวย่างเลยพี่น้อง
ใส่เลยทางนั้นเลยในกระมังเลย
หอมเบิ่งเนื้อ
ใส่ในกากระมังเลยไว้แล้วไว้
เดี๋ยวขีบไปแส
มีแล้วขี่ว่ากวาง
โอ้
ตายที่กู
มาทานนะครับ
มีแล้วขี่ผมมีเด้อมีสอมบ่ล่ะ ไอ้ไก่เอาสอบแล้วตู้เย็นมาแล้วนะ
กระเตียบนะกระเตียบไหม
โอ้โหไปแล้วจบ
เบิ่งทรงบ่ได้กินดีหรอก
<laughs> Channel คุณไก่ Channel นะ ได้ หอมหอมแฮมแฮมด้วย
เอาละสองสิ้นพอ
เหรอ
สองสิ้นพอแล้ว
โอ้พริกหมักพริกไทยย่างคักเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอารวดมารวด ชิมตับหุ่งวะ เปรียบปะ ตับหุ่งไหม สุดยอดปะ โอ้ตกใจเบิดโอ้ย ปะทัวผู้ใดล่ะ <laughs> วันเขาออกเขาแล้วเด้อ
น้ำปลาดิใช้น้ำปลาไหม
มาก็ไป เน่า
ปลาน้ำเปล่าเลย
เค็มมันเค็ม
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าไทย
ตามมันหยดออกมา
อืมแม่นแม่นน้ำเปล่าน้ำเปล่า
เออนี่คือรถนี่คือหวาน
กองหนานะครับ มันถิดกองหนากองหนา
เต็มตามเป็น
ดาวรุ่งนะครับ
สองผัวเมียนี่มันพากันไปเที่ยวไหนกัน
ลืมอธิมาตเด้ออธิมาตบุรีรัมย์อ่ะอย่าลืมเด้อ กวาง อธิมาตบุรีรัมย์อ่ะ เราเราเรา
ไปไหม
ร้อยหกอ่ะ
เอาเอาตอนเนี้ย
ไม่อยากร้อยหกเลยเหรอ
มาสิ ตลาด
ฝากไว้ชื่อเราเนี่ย
โอ้ เบิ่งเขานี่เขาเป็นคนซื้อ
ซื้อบ่ได้กินนะ
เดี๋ยว เบิ่งเขาเป็นคนซื้อเราดิเอามาแบ่งเงินนะ
เอา
เอากี่ห่อนะ สอง
เราขวดเล็กแหวดวะ
เราขายไปบ้าน
ฝากแล้วดีนะ
เรา
โอ้
เราขวดเล็กแหวด
น้ำมันกำลังปวดเลยบัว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 เดี๋ยวก็ได้กินนะ อีกสามชั่วโมง กันเอาไว้สูงขนาดนี้เด้
เอาขวดเล็กแหวด
เราควรจะได้วุฒิซื้อมันเหรอ
ซื้ออะไรอีกนะ แค่นี้ใช่ไหม อะไรอีก
ซื้ออย่างไรแม่แม่เมียอยู่นี่
จากแล้วออกซอยกันตัว
เก็บไปกัน
เกลือเม็ดเม็ดเหรอหรือเกลือน้อย รสดีล่ะ
โอ้เสียบใส่แล้วมันมือไงลง
ข้าวขาวหนึ่งลัง
ต้องเดี๋ยวนี้
มาเหมียว
ตำตำ
ไม่เอาลูกไปสัตว์แบบนั้น
อืม
ไม่ได้กินง่ายนะลูกนะ
ลงสัตว์แหลก
ไม่งั้นเราใส่ทานอีก
ไอหาไส้หนูหน่อยไป
เฮ้ยขาเสีย
อะไรนี่
เอาลงรถ
เป็นในน้ำจิ้มเนี่ย
ซื้อเปียงคนหนึ่งเขา ภาควิจารณ์เรื่อยเลย
เดี๋ยวได้กินใจเย็นค่อยบอกกัน
เอ้โอ้ยกูบอกเขาซื้อพริกซื้อกระเทียมมาเลยตะกี้จำกินวะ จิ้มอ่ะ หมดร้านละ
มาทำกันไปแล้ว มึงเบอร์โทรแล้วป่ะ
มาครับไฟเริ่มลุกแล้วครับตอนนี้ครับ
ต่อมามันก็ไม่เข้า
เทีไหน ลมตี
ตีมือโทษบริโภคมือ
ที่ไปเลย
อย่างเงี้ย
ได้แล้วเด้
เออตอนแรกว่าสิกลับหนีแล้ว ชี้แล้ว
เริ่มหอมแล้ว
ชี้นึกว่าอยู่ต้นคูณเนาะ
หั่นโลดกินโลด
มาบ่พ่อแล้ว
อุ้ยอุ้ยโอ้หมายังนอนเฝ้าอยู่บ่เด้อ
หลังเอาหลังใช่ไหม
ใส่
หลังหลังมันเนี่ย
หลังเจ้าอะ เอาเอาหลังเจ้า
หลังจอเลยนะ
หลังจังไหนท้องมันตัวเนี่ย
เอาพี่
โอ้หลังเว้ย
เอา บัง บัง
เอ้า ว่ามันคือยากเห็นวะ <laughs> อย่างบังบังกับว่าปาดกับว่าปาดได้เว้ย
โอ้ อยู่บ้านเดียวกันปะเนี่ย อยู่บ้านเดียวกันปะเนี่ย
ยังไงนึงอ่ะเฮ้เฮ้ยังอ่ะ
เธอก็เนาะ
ยังบ่ยังวะ เฮ้
ตกใจ
ตกใจ
สุกแล้วนะ โอ้บังไรนี่แม่
ตกใจ
นั่น
มันมีปัดปัดปะเขา
เอาแล้วตัดได้ไหม
มันเอื่นเขาเนาะ ยังยังคนสุรินทร์อีนึงเนาะ
เออนี่ก็สุกเดี๋ยวก็สุกแล้วโอ้ยอย่าอย่าไปเถอะ
ผู้สาวเอื่นไอ้ไก่ไอ้ไก่ไม่ได้เอื่นไอ้ไก่เด้ไอ้ไก่
ไอ้ไก่
อย่าไปปาดมัน
ไอ้ไก่
ฉีดต้นน้อย
ผู้นึงบอกให้ปาด
โหบังให้มันสุก
บังยังไงวะ
สุกแล้ว
เออนั่นแหละ บังเป็นลายงามๆเออนั่นแหละนั่นละ
ไปมาต้นน้อย
สวยงามมากมายเลยมาดูเอา
ไปมาไปมาตะเกียงขวบ
พรุ่งนี้มาแต่เช้าเด้อเด้อนะ
โอ้มันไหม
ไม่อะจะเสาสองลายเข้าแปดโมงก็ได้อยู่
เขาได้พูดถึงไปกี่โมงครึ่ง
โอ้เร็วเตี้ยแล้วเข้าไปก็ไปนอนเนาะ ทุกมื้อนี่เขาไปนอนเลยปล่อยเขา
ตัวนี้อายุมันเกือบสิบปี
บ่คือหมูบ้านเราเด้อพี่หมูกรุงเทพอ่ะ หมู
แม้นพวกพวกกันมันเขาโละนะ
พอแล้วเสื้อเสื้อคนนี้คันเจ้าหันนะเป็นตอน
เห็นบ่
เศษเลยแหละ
หมูหมูหมูมันได้รุ่นเนี่ยหมูกรุงเทพ
สูบไหมเนี่ย
โอ้ โอ้เป็กนี่ไหม
โอ้ลืมเอาปะ ลืมเอาไปกรีดเองหกว่ะ
อ้า
อ๋อ
จ้า
เดี๋ยวไปกินให้เดี๋ยวไปจานให้
เอ๊ะ โอ้เหลียงอมหอมยังดีด้วยว่ะสุดยอดพี่น้องเอ้ยคือบ่ล่ะ เต็มถาดได้บ่เนี่ยมาไม่ดินะ เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่หยัง
แล้วเมียเราก็ไทยโอ้
อันเนี้ยอันเนี้ยมันตลกกว่าไทย
เมียดูคลิปโอ้ ดูมา ไม่มีเห็นโพสต์ คลิปเซ่หมดถนนลง นู่นดิโพสลูกพี่เขานู่นดิ มีปากหมอกูแท้ดิ ว่ากินเราพูดเรื่องงาน
ได้ล่ะ ยอดยัง เนี่ยนะโอ้ยหิวเลย เอารถรถรถ
เย็ดเมื่อกี้อะไรแดงอีก
อุ้ย
อ๋อนี่ให้มันปะเอาไป
เออหน่อยสุกลายเป็นเป้าอ่ะ
ให้มันนะ
คุยเรื่องงานนะมือเฮ็ด
มือเลยมือเลยมือเลยบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อน
มือเฮ็ดเอาเด้อมือ
นั่นละโอ้
มือนี่บ่ถึงใจแล้ว
พอดีเลย
โอ้เด็กก็แบตเบิดอีกดอกเด็กก็ขยันเปิดแท้อันนี้ก็ได้
ผมมีนักซาดอยู่อยู่ห้องเนี่ย
โอ้ เงินเฮ็ดบ่ยากดอกเงินเฮ็ดได้หยังห้าร้อย เนี่ย ไปให้ดีๆแล้วมื้ออื่นก็ได้ เฮ็ดงาน โอ้เศร้าเนี่ย
เป็นคนหมักมั้ง
กอมใช่ไหมครับ
คนหมักว่ะ หมักแซ่บว่ะ
สุดยอด
เนี่ยมึงเนี่ยมันล่างไว้น่ะ มันต้องเคยคนล่างเลย
ล่างเอาก็อันมัก
เข้มนี่เหลือเข้มอ่ะ
แต่อยู่ไปเข้มเนาะกับสูตรไทยนี่ ดีได้กินเด้
เออ
เอาเราใส่
เอาให้หมาสิ้นเนาะ
โอ้ยอย่าว่าเลย
กินมันพี่น้องเลย
ไม่เอา
ยอดวะ
มันเอาอยู่แล้ว พอทำบ่ได้พอทำบ่ได้
หอมอ่ะ หอมมันนะ
หอมยังดีหมากับมือเนี่ย
ใส่แบบนี้อ่ะจะได้กินเร็ว
นี่ฝีมือคนนี้
ใหม่เลย
ดีนะ
เลี้ยวเขาก็แซ่บขายอย่างเดียวผมมีเมียครับ
เลี้ยงมาอยู่เนี่ย นั่งหนาเสาไว้หมดเนี่ยว่าแล้วเขาอยู่บนจีบอ่ะ ผู้ใดเลี้ยง
เลี้ยง โอ้โหตัวเก่าเนาะ เดี๋ยวจะรุ่นใหญ่ เลี้ยงเลี้ยงพี่ตูนมั้งมียัง
เลี้ยงตัวของเขา
ดูเก่า
มันเล่นหยังแต่ก่อนหนึ่งก็นี่ข่อยขี้หลังข่อยย่านเหยียบมันใส่อีก
หนังกรอบเออบ่ได้ใส่น้ำส้มสายชูเนาะ
ว่าเฮ็ดว่านังกูเฮ็ดหมูกรอบทอดเลย
อืม ก็จะอำลาพาจากนะครับนะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับนะ ทั้งคุณเพิ่นกับขาไก่เด้อ โอ้มาตรฐานครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มเลย
ถ้าบ่ตัดถ้าบ่แตกก็แตกอะเบื้องตรงมาเพื่อน
เอาครับขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ คุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับผม